สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันเนาะ กับรถคันนี้เลยค่ะนิสสันยูดีนะคะ พอดีทางอู่ก็มาเก็บล้างทำความสะอาดนะคะ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้เช้าค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ออกเดินทางมาจากประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ ก็จะถึงประมาณ ช่วง ตี 3ตี 4เนาะของ พรุ่งนี้นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดรอ คันนี้นะคะแม่ค้าเคย เอาไปลอง ใส่ดินนะคะ ลองใช้งานดูเนาะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ผ่านเรียบร้อยค่ะ พอดีพรุ่งนี้ลูกค้าก็ เอาเลิกเอาชัยนะคะเลิกดีเนาะ เจอกันนะคะอำเภอ แม่ค้าจำไม่ได้นะคะ ขออภัยด้วยเนาะพอดีลูกค้าอยู่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะคันนี้ลงใต้เลยนะคะ เป็นนิสสันยูดีเนาะ หัวตอนเดียวนะคะ สีขาวมุกม่วงค่ะลูกค้า ขออภัยในความไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะค่ำแล้วค่ะ ชุดแต่งเนาะเรียบๆเลยนะคะ ไม่เน้นแต่ง ก็จะมีแก้มเลดแล้วก็กันชนเลดนะคะ ชุดขากระจกเดิม แล้วก็เราใส่ตัว ครอบนะคะ ขากระจกให้นะคะ เรียบร้อยเลย ภายในนะคะก็เป็น VIP สีน้ำตาลทั้งคันนะคะ สวยมากๆเลยเนาะ นี่เลยนะคะ ประตู ก็จะไล่โทนสีนะคะ สวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะสำหรับ VIP ภายในเนาะส่วนพวงมาลัยนะคะ เราจะมีปลอกหุ้มให้เนาะ สวยงามเลยนะคะ อันนี้พอดีช่างยกหัวเป่ากรองนะคะ เป่ากรองอากาศเนาะ แม่ค้าก็พาชม คร่าวๆก่อนนะคะสำหรับภายในเนาะ เดี๋ยวให้ช่างเช็คให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันอีกรอบเนาะ นี่ค่ะเครื่องยนต์นะคะ JO7E ค่ะลูกค้า 5 สูบนะคะ 210 แรงม้าเทอร์โบ common rail เนาะเป็นเครื่องฮีโน่นะคะ รุ่นนี้สเปคนี้นะคะได้รับความนิยมมากๆเลย ก็คือเป็นตอนเดียวเครื่อง JO5D เนาะ คลิปล่าสุดนะคะที่รถมาลงก็จะมีหัวแคปลงมาเนาะสำหรับ FC ที่สนใจนะคะ JO นิสสัน UD เครื่อง JO7E นะคะ ก็มีเข้ามาแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นหัวแคปเนาะราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ เบาๆเนาะ70 กลางๆนะคะ มาชมได้เลย มาดูตัวจริงได้นะคะ รถสวยมากๆเลย คันนี้ก็เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้ามีคัสซีซับมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 6 เส้นนะคะ 825 ขอบ 16 ค่ะ แล้วก็กระทะนะคะ ขัดพ่นสีเก็บให้เรียบร้อยดุมล้อนะคะพ่นเป็นสีแดง ส่วนสเปคกระบะนะคะ3.60 เมตรค่ะเป็นสเปคอู่เนาะมาตรฐานเลยนะคะ แหนบก็เสริมให้ไปพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็นี่เลยค่ะกันเคลื่อนนะคะ กระบอกดำก็เป็นสีเหลือง ช่างก็ไล่อัดจาระบีให้แล้วค่ะเรียบร้อยเนาะลูกค้ารับรถไปใช้งานได้เลยนะคะ ไปลุยงานได้เลย ชุดไฟของเรา LED ทั้งคันเป็นเลดนะคะ กันฝุ่นด้านหลังตัวนี้ใส่เป็นเต็มแผ่นนะคะยาวแผ่นเดียวเลยลายก็จะเป็นลายเพชรทั่วไปนะคะลูกค้าไม่เน้น ลวดลายเยอะๆนะคะเอาแบบพอประมาณเนาะกำลังสวยนะคะก็ประมาณนี้เลย ก็จะตัดกับสีขาวนะคะไล่โทนสีเล่นลายก็จะเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินตัดด้วยสีเขียวนะคะสวยมากๆเนาะ ลายฝาท้ายค่ะก็จะเป็นลายสเปคอูทั่วไปเลยนะคะ สามช่องตรงกลางก็จะเป็นเพชรค่ะ หลังดำนะคะเป็นสตีฟค่ะ ไม่ค่อยชัดเจนเนาะมืดแล้วนะคะขออภัยด้วยค่ะ สติกเกอร์สะท้อนแสงก็ติดให้ไปเรียบร้อยเลยลูกค้ารับรถไปเนาะ อยากแบบไปโอนให้เรียบร้อยจะได้สบายใจนะคะก็ ยินดีมากๆเลย นะคะเหมือนที่แม่ค้าบอกเลยลูกค้าซื้อรถกับอู่ร้านกำนันสุดของเราไปใช้งานไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะโอนไม่ได้เนาะเพราะว่าทางอู่ของเรารับประกันนะคะเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปหลายๆคลิปเลยนะคะก็ทุกคลิปเลยเนาะที่ทางอู่แจ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายเรารับประกันเครื่องเกียร์นะคะอันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลา3เดือนเนาะ มีปัญหาก็แจ้งอู่ได้เลยนะคะอันนี้แม่ค้าแจ้งชัดเจนค่ะส่วนถังน้ำมันนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นถัง150ลิตรนะคะลูกค้าพ่นเป็นสีเหลืองค่ะก็จะเข้ากันกับตัวกระบอกดำสวยมากๆเลยตัดกับสีขาวของตัวรถนะคะ ดูแล้วแบบโดดเด่นสวยงามสะดุดตาสุดๆเลยส่วนกรองดักน้ำเราก็ใส่ให้ไปนะคะ นี่เลย แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะเรียบร้อยทั้ง2ลูกเลย ชุดของเหลวค่ะเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้ค่ะนี่เลย5สูบนะคะอันนี้เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเนาะ พร้อมส่งมอบนะคะลูกค้าดูได้เลยสวยงามมากๆนะคะสำหรับเครื่องยนต์เนาะ อันนี้เป็นรถจดประกอบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะลูกค้ามีทะเบียนเล่มเนาะ มีทะเบียนมีเล่มมีพรบภาษีชุดโอนครบเรียบร้อยทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวเนาะอันนี้เราแจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบกันแบบชัดเจนเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีบันไดนะคะ ใส่ให้ด้วยเนาะแต่เป็นตอนเดียวนะคะ ไม่ใช่หัวแคปเนาะแต่ว่า ของเดิมเขาค่ะ ก็จะมีรูมาแล้วเนาะเราก็เลยจัดบันไดให้ไปพร้อมเลยนะคะ ก็ดูสวยงาม ไปอีกแบบนะคะ ไม่โล่งเกิน นิสสันยูดีนี่คือข้อดีของเขากว้างมากนะคะ ลูกค้ายิ่งภายในนี่คือแบบ นั่งกันแบบ สบายๆเลยนะคะ เพราะว่ากว้างมากๆเลยดูได้นะคะ เป็นรุ่นที่แบบ คุ้มมากๆนะคะ กับราคาเนาะแล้วก็บวกกับสเปคตัวเครื่องยนต์สเปคของตัวรถนะคะ
บอล เอาผ่าแม่กันลูก
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลย อันนี้แม่ค้าการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้านี่เลยภายในนะคะ จัดเป็น VIP สีน้ำตาลทั้งคันนะคะ เครื่องเล่น MP3 เนาะเราก็ติดตั้งให้ไปนะคะ นี่เลยสวยมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็สำหรับ VIP ภายในทั้งคันได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าความหรูหรา สวยงามสุดๆไปเลยนะคะ
ประหลัดบอก
มาดูประตูค่ะนี่เลย
งามหลายปไปบ้าง
สวยสุดๆค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับ รุ่นนี้นิสสันยูดี210แรงม้าค่ะ มืดแล้วเนาะขออภัยด้วยนะคะ ช่างก็เช็คความพร้อมไปพร้อมเลยนะคะ คันนี้ก็ปลายทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ราคาค่ะก็จบไปอยู่ที่720,000 บาทถ้วนนะคะ ไม่แรงเลยลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ 700,000 ต้นๆเนาะได้รถบรรทุก6ล้อดำเครื่องยนต์210แรงม้าไปใช้งานนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะสำหรับ FC ที่สนใจเนาะอยากมาเยี่ยมชมมาดูตัวจริง มาลองขับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อมาได้เลยนะคะพิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ เบอร์โทร 086-3297855 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันซื้อผ่านธกสได้หมดนะคะ หรือจะตัดสดก็ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ